กลยุทธ์คลายเครียดเรื่องเงินทำให้เงินเข้าค่ะ แน่นอนนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกกังวลใจกับการเงินที่ไม่ค่อยดีนะคะ ในที่สุดเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยดึงดูดการเงินเข้ามาเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าเราอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ถูกต้องค่ะ อารมณ์ที่ถูกต้องคืออารมณ์ที่เบิกบานใจเชื่อมั่นในผลลัพธ์เราก็รู้สึกว่าเราอยู่อย่างมีชีวิตชีวานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขจะสังเกตได้ว่าเราจะมีหัวสมองในการที่จะ create การเงิน มองหาโอกาสใหม่ๆและ enjoy กับสิ่งที่กำลังทำมากขึ้น และประสบการณ์ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้เรานั้นดึงดูดเงินมากขึ้นอย่างมหัศจรรย์ค่ะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เรามีเงินเรียบร้อยแล้ว สลายความเครียดปลดล็อกเรื่องของการเงินนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าบรรยากาศทางการเงินดีขึ้น เมื่อคุณลดความกังวลใจและมีความสุขกับการหาเงินค่ะ การที่เรานะคะมีความสุขกับการหาเงิน นั่นก็เกิดจากการที่เรานั้นวางใจถูกที่ค่ะ อย่าไปคิดว่าเงินเป็นของหายาก อย่าไปคิดว่าเงินเป็นอะไรที่มัน special เพราะใครๆก็มีเงินทั้งนั้น คุณคู่ควรที่จะมีเงิน คุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนมีทรัพย์มาก เงินหลั่งไหลมาหาคุณเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะ